ราศีกรกฎ3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูลักษณะแรกนะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่เป็นไพ่พระพุทธรูปไปนะ <laughs> ไม่ใช่เป็นพระนะไม่ใช่เป็นนักบวชนะครับ คือเขาคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะเวลาทำอะไรก็ง่ายๆนะครับสบายๆทุกๆคนที่เข้ามาก็ล้วนแล้วได้ความสบายใจกับคนคนนี้นะครับเป็นคนที่ยิ้มแย้มตลอดเวลานะใครจะคิดร้ายใครจะคิดไม่ดีกับคนลักษณะหนึ่งเนี่ยโอ้เขาไม่สนใจเลยนะคิดไปคิดไปแต่เขาก็เหมือนมีภูมิคุ้มกันดีนะกับการใช้ชีวิตนะครับ ทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นนางฟ้าโอ้โหจะดีไปไหนเนี่ยนะมันมีแต่พระมีแต่นางฟ้าเลยนะคือในเรื่องของความคิดเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ คือเขาก็คิดดีนะเขาก็ไม่ได้คิดร้ายนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ เต็มที่นะกับทุกๆความสัมพันธ์ที่เขาหากลักษณะหนึ่งเนี่ยชอบก็ชอบแบบสุดหัวใจชอบแบบเต็มที่เลยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะให้โอกาสถึงแม้ว่าคนที่รักสิ่งหนึ่งเขาจะรักใครก็ตามเนี่ย ผิด หรือว่าทำไม่ดีให้อภัยได้ทุกอย่างนะครับ แล้วเป็นคนที่ introvert หรือ extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นคน extrovert นะได้ทุกอย่างนะแบบการเข้าหาการพบเจอนะครับหรือว่าการให้คำปรึกษาการพูดคุยคนเยอะๆมากๆเนี่ย ค่อนข้างจะให้คำปรึกษาให้ดีค่อนข้างจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยซ้ำไปนะครับแล้วเป็นคน แล้วมาดูซิว่าในเรื่องของอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับถ้าอยากจะครองใจคนคนนี้นะคนดีๆคนนี้นะจะทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเก้าดาบนะไพ่ขึ้นเป็นความกลัวนะ ในเรื่องของความรักเนี่ยคือเขาอยากเจอความรักดีๆนั่นแหละนะครับแล้วก็หากคุณเป็นคนดีๆเหมือนเขาเนี่ยไปเลยนะเต็มที่เพราะว่าเขาเองก็พร้อมเปิดใจอยู่แล้วแทบไม่ต้องไปพยายามเยอะเพียงแค่ว่าเอาตัวตนของตัวคุณออกมาเท่านั้นก็พอจริงใจต่อเขานะซื่อสัตย์ต่อเขาแค่นั้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไปไม่ยากเลยพัฒนาไปต่อได้เร็วด้วยเช่นกันนะครับมาดูลักษณะที่2กันบ้างนะครับดูซิว่าที่2เป็นอย่างไร นิสัยดูซิ ลักษณะที่2นะครับนิสัยไพ่ขึ้นเป็นอ้วกนะโอ้ ออกมาหมดเลยนะคือเขาคนนี้นะเป็นคนที่ แบบเปิดเผยเวลาจะทำอะไรก็ตามไม่ค่อยอยากจะโกหกมีอะไรก็ตรงๆไปเลยนะพูดจริงทำจริงนะแล้วก็ เวลาจะคบกับใครทำอะไรกับใครเนี่ยใครแบบเป็นคนโกหกไปเป็นคนที่ชอบหลอกลวงเนี่ยเขาไม่สนใจคนนั้นเลยนะตัดความสัมพันธ์ไปเลยแบบนั้นเลยนะครับ มาดูซิว่า ทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นตายายนะครับคือเขาคาดหวังสูงนะกับความรักที่อยากจะได้ความรักที่ไปแบบ แก่เฒ่ายันตายไปพร้อมกันเลยแบบนั้นเลยนะจูงมือกันตายไปเลยแบบนั้นเลยนะคือเขาไม่อยากจะคบเลิกถ้าอยากจะได้จริงจังใครสักคนทั้งสายสองเนี่ยคือแบบจริงจังไปเลยจริงใจไปเลยหากใครมาแบบว่าครึ่งๆกลางๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากสนใจ ดูซิว่า เป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน extrovert นะคือเป็นคนที่ชอบเข้าหาผู้คนมีความสุขกับการอยู่คนกับคนเยอะๆนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่า อายุ มากกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสนะเป็นคนต่างประเทศนะครับ แล้วถ้าคุณอยากจะครองใจคนคนนี้นะครับ จะทำอย่างไรได้บ้างดูสิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าหญิงถือเหรียญนะครับ มันเป็นเรื่องของการที่พยายามจะเปิดเผยความเป็นตัวตนของตัวคุณออกไปให้หมดนะครับแล้วก็อยากที่จะมี คำโกหกอยากที่จะกึ่งกลางเต็มที่กับความสัมพันธ์นะและไพ่ขึ้นแบบเงินมีไหมคือพร้อมเปย์ด้วยพร้อมที่จะเข้าหาพร้อมที่จะเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์ยิ่งถ้าหากมีของขวัญเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้กับเขาบ้างมันก็ทำให้มันเหมือนเขารู้สึกแบบเฮ้ยคุณจริงใจกับเขานะไม่ใช่ว่าเขาหวังอะไรกับคุณนะแต่เป็นเหมือนการที่เราแสดงการให้ไปก่อนแล้วเขารู้สึกอยากจะให้คุณอยากจะเปิดใจกับคุณได้เร็วมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่3ดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับ นิสัยนะครับลักษณะที่3ไพ่ขึ้นเป็นปลดล็อกกุญแจนะครับเขาไม่ใช่เป็นนักสะเดาะกรนะคือเขาเป็นคนที่ แบบเปิดเผยกับทุกๆคนนะที่เข้ามาเพื่อนๆนะครอบครัวนะเป็นคนที่อยากจะช่วยเหลือนะอยากจะเห็นใครแบบตกทุกข์ได้ยากไม่ได้เลยนะเป็นคนที่เมตตากับทุกๆคนนะใครที่มีปัญหาชีวิตมีปัญหาเรื่องอะไรก็พร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนด้วยเช่นกันนะครับ แล้วทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้น เกี่ยวเบ็ดนะ <chuckles> เกี่ยวเบ็ดที่ปากเลยนะโอ้น่ากลัวเหมือนกันนะคือเขากลัวเหมือนกันว่าใครจะมาหลอกเขาหรือเปล่าในเรื่องของความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าเขาเป็นคนชอบช่วยเหลือก็ตามนะแต่ก็พอมาในบทของความสัมพันธ์ความรักเนี่ยจริงจังมากจริงจังกว่าเรื่องอื่นๆอีกนะก็คืออยากจะได้รับความรักที่ไม่ถูกหลอกได้รับความรักที่มั่นคงจริงๆนะคาดหวังสูงเหมือนกันนะกับความรัก เป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะครับจริงๆแล้วก็ถึงแม้ว่าอยากช่วยเหลือคนเนี่ยแต่ก็อยากมีพื้นที่ของตัวเองมากกว่านะมันมีความสุขกับการใช้ชีวิตแต่ใครมาให้อะไรช่วยอะไรเนี่ยเต็มที่ได้อยู่แล้วนะครับ มาดูเรื่องของอายุนะครับอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุ น้อยกว่าคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณชอบคนคนนี้นะครับจะทำอะไรจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือดาบนะครับคือเป็นเรื่องความเข้าใจล้วนๆเลยนะแล้วก็ หากมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆกันนะพยายามจะเล่าพยายามจะบอกซึ่งกันและกันดีที่สุดนะเพราะว่าเป็นการที่มันเหมือนถ้าหากมีอะไรเฮ้ยเจ็บมาเหมือนกันเจอโดนหลอกมาเหมือนกันเลยมันทำให้มันเหมือนความสัมพันธ์แบบเฮ้ยเราเคยทุกข์มาเหมือนกันนะมันเหมือนเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นคุยในเรื่องนี้มันรู้สึกสบายใจอุ่นใจเหมือนคล้ายๆกับว่ามีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกันนะคุยกันได้ดีขึ้นสุขใจกันมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของสถานที่กันบ้างนะครับจะเจอทั้ง3ลักษณะเนี้ยที่ไหนได้บ้างนะครับสถานที่แรก ไพ่ขึ้นเป็นการท่องเที่ยวนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการป่าไม้ภูเขานะการไปสถานที่ท่องเที่ยวในต่างจังหวัดนะเป็นป่าไม้เป็นทะเลก็ได้นะได้เจอคนคนนี้โดยที่คุณไปสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็นเอ็กซ์ตร้านะสถานที่ทำงานนะครับในเรื่องของการได้พบปะเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือ ลูกน้องหรือว่าเป็น หัวหน้างานของคุณเนี่ยก็มีโอกาสเจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สถานที่3นะครับไพ่ขึ้นโยคะ ถ้าหากช่วงนี้คุณไปเล่นโยคะหรือไปทำสมาธินะหรือไปในรูปแบบที่คุณไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะไปปฏิบัติธรรมนะส่งสายตานะยุบหนอพองหนอก็ยุบไปยุบมาเจอโอ้แบบถูกใจสวยจังเลยหล่อจังเลยก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของลักษณะที่ต้องระวังนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเจ็บปวดมาพร้อมกับการระบายความเจ็บปวดเหมือนกันนะมาพร้อมกับความทุกข์บางสิ่งบางอย่างที่เขาเข้าหาคุณนะครับไพ่ขึ้นเปรียบเทียบนะคือเขาก็มีความทุกข์เรื่องงานความทุกข์เรื่องเงินนะมาอยากจะระบายกับตัวคุณนะครับแล้วก็อยากให้คุณ ให้กำลังใจเขานะต่อมายังไงต่อ มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาพยายามอยากจะได้อะไรบางอย่างจากตัวคุณนะมันเป็นทั้งเรื่องของคำปรึกษาด้วยแล้วก็การได้รับการช่วยเหลือทั้งเรื่องเงินด้วยทั้งเรื่องของ การให้กำลังใจด้วยนะแต่เหมือนมาเป็นที่พักพิงมากกว่าการที่จะได้ความรักนะก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าความรักเนี่ยมักมากับความเจ็บปวดของตัวคุณเองเพราะว่ามันเป็นเหมือนการสร้างความคาดหวังยิ่งถ้าหากเป็นคนที่คุณแอบชอบด้วยแล้วเนี่ยโอ้ก็ยิ่งแล้วกันใหญ่เลยนะมันยิ่งหนักไปใหญ่กับใจเลยนะระวังให้ดีเหมือนกันถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะครับ จะทำอย่างไรไพ่แนะนำอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนิ่งเลยนิ่งเฉยเลยนะคือนิ่งเฉยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้ไปช่วยนะถ้าหากคุณนิ่งได้หากคุณวางใจได้เนี่ยก็ช่วยเหลือเต็มที่หากคุณยังวางใจไม่ได้นิ่งไม่ได้เนี่ยเลี่ยงก่อนดีกว่าเพราะว่า เจ็บปวดหัวใจเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือนนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ